User entered your channel.
Skin trade ไม่ได้เหรอแชท เหรียญนะ trade ได้ skin มัน trade ไม่ได้อยู่แล้วปะวะ มึงขับรถที่เหรอมึงวะ
เขาขับชน นี่เราขี่ในเลนนะ
ไอ้ top 6เยอะไปมันไม่เกี่ยวคือตอนโหวตตอนนั้นมันให้โหวต top 6แหละผมจำได้ ก็ไม่ว่าการโหวต top 6ตั๋วก็ไม่ว่ากันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น แต่
ไม่ไหน GPL หรืออะไร
น่า GPL
มันแลกตรงไหนอะ
skin คืออะไร
พี่แต่ผมว่าโทเค็นพี่ขายออกเพราะวัตซับนะพี่
มึงเรียกไอ้บินมาดิ มึงเรียกไอ้บินมาเรียกไอ้บินมา บอกให้มันถือ skin GPL ไอ้เวทมึงเปลี่ยน skin ถือสู้แม่งดิ ไหนไอ้บินอยู่ไหนวะไอ้บังมึงลองดูดิมึงโหวตได้เท่าไหร่วะพวกมึงอะ
ดูไงอะพี่
เนี่ยกดตัว E เนี่ย
อ๋อผมรู้แล้วเนี่ย1,100 1,000 ทิกโทเค็นเนี่ยผมได้1,000โทเค็นเนี่ย
กูไม่ได้โหวตกูไม่ได้โหวตกูไม่ได้โหวต
ไอ้ก๊อตโหวตไปกี่ ticket
3,000 ticket
3,000 ticket
1,000โทเค็นเนี่ยที่ได้
1,000โทเค็นพี่โหวตไป30,000ได้10,000โทเค็น มีใครโหวตอีกบ้างตรงเนี้ย ไอ้น็อต
ไม่มี
ไอ้น็อตเท่าไหร่นะ
8 เหรียญพี่8โทเค็น
ไหนเรียกไอ้มินลงมาดิเรียกมินดิไอ้เวทควักไม้มาดิ ทวง
เรียกมาดิเรียกมาดิเรียกมันมา
เรียก
อันนี้ไม้หน่วยงานใช่เหรอวะ
เออดิ
เหี้ยเอ้ย
ไม้หน่วยงานนี่พี่
ไอ้เหี้ยแต่ถ้าเป็น GPL อยากให้มันเป็นเสียงแบบเสียงไม้พูอ่ะ ไม่อยากได้เสียงเหล็กอ่ะ
เสียงไม่พูดเป็นไงวะ
ก็เสียงแปะๆไงเสียงไม้อ่ะ ไม่ได้เสียงเหล็กอย่างเงี้ยเก็ตปะ เสียงงั้นแม่งตีโคตรมัน
พี่ลองเสนอดิพี่ไอ้มันแต่ผมว่ามันน่าจะทำยากแอนิเมชันการควักกับพี่เปลี่ยนแบบอาจจะควงไม้ขึ้นมาแบบ
โอ้ยเหี้ยเลอะเทอะ
พี่นึกออกไหม เสียงไม้อ่ะ พี่ลองตีดิ
2 นาที
มันเป็นอันนี้มันเป็นเสียงเหล็กไง ไหนว่ามันเป็นเสียงเหล็ก
แล้วเสียงไม้จริงๆเป็นไง
เสียงไม้จริงๆต้องเสียงแปลกๆไงที่เราเล่นเทนนิ่งอ่ะ
ที่เป็นไม้พูอ่ะพี่แปะ
เราเล่นเทนนิ่งอ่ะ มันต้องแบบนั้นแบบนั้นอะแม่งตีมันชิบหายเลย
เสียงของไม้ ไม้เบอร์0เบอร์1อ่ะพี่
ไม่มันเป็นที่ระบบหรือเปล่าเพราะเปลี่ยน skin อาจจะต้องเปลี่ยน
เอออาจจะใช้เสียง default เดิมๆไม่ได้ มาแล้ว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 เฮ้ยควักไม้ GPL มาให้ดูดิ
เทพบุตรลงมาแล้ว
เทพบุตร
ใกล้เคียงกันนะแค่ต่างกันแค่โลโก้น่ะ
ปลายนี่ใช่เลยพี่ปลายนี่
ห่างกันแค่โลโก้
ไอ้เหี้ยเทพบุตรมึงตอบคำถามกูดิ
โอ้ยพี่ใช่เลยนะมองด้านข้าง
ไอสัตว์เทพบุตรมันจะเดินไปไหนมึงเห็นไหม มึงเห็นไหมที่เอเวสถือปะ มึงเห็นไหมหน่วยงานปะฮะไอ้เหี้ยเทพบุตร
สีมันคล้ายๆกันเฉยๆพี่
ตอบดิ มึงช่วยบอกความต่างของ skin GPL กับ skin หน่วยงานสิ
สีขาวกับสีเหลือง
เอฟเฟกต์
ไหน
หัวไม้สีเหลืองเหมือนกันเลยหัวไม้เลย
สีเหลืองกับสีขาวกับสีเหลืองพี่ตัวไม้ต่างตัวไม้
เอฟเฟกต์
แค่นี้ กูไม่อยากได้เอฟเฟกต์
สีมันสวยกว่าเชื่อผมดิพี่
พี่ดิวผมถามหน่อยว่าสมมติทำเสียงให้มันเป็นไม้
สวยตรงไหนวะ
training ver 1 ver 2ได้ปะเป็นเสียงไม้จริงๆอ่ะที่ไม่ใช่เสียงเหล็กอ่ะมันทำได้ไหม
ตัวครับ
ถ้าเป็นแบบ GPL อ่ะมันทำได้ไหม
มันเป็นเหล็กไงมันเป็นเหล็กไงมึงตีไม้พูมาไม้พูเหล็กมา
ไม่ก็นี่ไงลองถามเนี่ยถ้าสมมติ มันเป็น skin GPL อ่ะขอแบบเอฟเฟกต์ตรงนี้มันทำได้ปะ
หมดแรงวะขอไม่ขอทุนคืนได้ปะ
ถ้าทำได้นี่คือเฟี้ยวเลย
ขอความคาดการณ์ไม่อาจจะขายได้เพราะ WhatsApp ก็ได้พี่แบบ
ไม่ขอทุนคืนไม่เอากูไม่สนกูเอาทุนคืนดีกว่า
ถ้า
ตอนเนี้ยขอเงินคืนได้ไหมเอาโทเค็นคืนไป
สบายใจได้เลยพี่ไม่ได้ สบายใจได้เลย
เป็นการโหวตที่ถูกรางวัลแล้ว ไม่ได้กำไร ขาดทุนย่อยยับ
ลอตเตอรี่
เลิกกัน
มันยังไม่ถึงเวลาแรกพี่วันพุธนี้วันพุธเห็นไหม
ไปกลับแลนด์
อาจจะเป็นแลกเงินก็ได้พี่อาจจะ
มันอาจจะหายไปอีกเดือนหนึ่งก็ได้นะพี่
เหรียญละล้านนะ
GPL แล้วมาใหม่อีกเดือนหนึ่ง
ไม่มีไม่มีไม่มีวันพุธวันพุธวันพุธ ไว้ใจเชื่อใจไว้ใจเชื่อใจ ไว้ใจเชื่อใจ
ไปไหนไปอีเหี้ยไป
<laughs> ไว้ใจเชื่อ
มันมี emote ด้วยที่แอดมินเคยบอก รอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ
ยังพี่
ว่าไง
พี่ชาชาเขาบอกว่าไอ้ cut off 2,000อันได้แล้วให้พี่ถือเงินไปจ่ายเลย
เขาทักข้อความบอกพี่เขาค้าไปแค่150 อันเอง แล้วก็ที่เหลือบอกให้ไปคราฟเองชิบหาย ไม่ได้ต้องคราฟมา เดี๋ยวจะไปบอกลุงก่อน
เมื่อวานหนูเจอเขาแล้วเขาก็บอกมาอย่างนี้บอกให้พี่อะถือเงินไปพร้อมกับเอา cut off สองพันอันไป
เฮ้ยพี่วันนี้แก๊งเรานาโนงอกมา5 ตัวนะ
ดี
ไวเบพอปะ
ไม่น่าพอ
เอาวัดเจมเราอะวัดเจมเราเนี่ยที่เราดีลวันนั้นอะ
เขาเต็มอะไร
วัดเจมอะ
ไม่มี มึงไม่ได้อะไรทั้งนั้นอะ
เอาดี เอาดี
มึงไม่ได้อะไรแล้วโอ้ยโอ้ยใจเย็นช่าง
ทำไมอะ
ขอโทษครับ
ขอโทษครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ขับกลับแลนด์ไป
เอาไม่พี่ดับฝันเนี่ย
ไม่มีพี่ไม่มีอะไรให้มึงแล้ว
เอ้า ตอนนั้นเราดิวกันไปแล้วนะเราก้อยกันเลยอะ
ไม่มีเดี๋ยวเราหมด
ขับกลับเองเลย
ยืมไป300,000
ทั้งหมดเท่าไหร่ลุง
12,700,000จ้ะ
เลขกระเป๋าอะไร
ละร้อยนะลุง
912จ้ะ
ฮัลโหลครับคุณรามครับ
ครับ
ไอจะถามว่าไอที่แทงอ๋อลุงอยู่พอดีลุง
นี่ไงนี่ไงกำลังจะ
เลขกันนะเลขกันนะลุงเลขกันนะ
นะครับผมครับ
912จ้า เฮ้ยทำไม10อ่ะ
ที่เหลือลุงจ่ายไง
เฮ้ยไม่มี
ก็มีแค่นี้แหละจะเอาอะไรแค่ไหนอะ
ลุงร้อยละร้อยนะลุง
เย็นพิซซ่าไปก่อนลุงหมดตัว
ร้อยละ20
ไม่มีที่อะไรเลยวันนี้ไม่มีที่อะไรดี
หมดเหมือนกันไม่มี
หมดแล้ว โชคดีไว้ลุง
เอามา
รอ ใครอะไรมาส่งกูกลับมาครับหน่อย ใครว่างมั้งไปผูกคอตายแม่ง
ยังไม่มี
พักแล้วเหรอ
พักอะไรเก็บตังค์นี่
มึงไปถอดชุดออก
รับตังค์ครับ
รับตังค์ที่อะไรไม่มีให้แรงนั้นอะล่มหมดเล่นฟรี
ส่งร้านเนี่ย
เอ้า ฟรีเลยเหรอ
ฟรี
คันไหนน่ะสักคันเนี่ยพาไปหน่อย
เก็บได้ใครได้
ไม่รู้
พาไปหน่อยพาไปหน่อย
อะไรลุงเข้าเมืองก่อน
ไอ้บังตังค์ให้ลุงดิ
อะไร
ตังค์ให้ลุงดิ2,700,000
ค่าอะไร
โดนคาเมรอนโดนไอ้คาเมรอนโดนแดก
ติดลุงเหรอ
2,700,000
ลุงแทนทำไมคนในแก๊งกันอีกอ่ะ
ไม่ครับ โต๊ะคุณดำครับ คุณดำให้รับไว้
เอาไปจ่ายใครอ่ะ
ไปจ่ายคนแทงไงครับ
ไปไหน
เท่าไหร่นะ
2,700,000
ขาด2,700,000
ก็ไม่เยอะแล้ว
เอ้ยเอารถอื่นมานะ
เซ็งว่ะ หมดแรงแล้ววะ
ไหนลุงชาชักอะพี่
กำลังมากำลังมา เฮ้ย จ่ายก่อนแค่5 ล้าน
จ่ายก่อนแค่5 ล้าน
ที่เหลือบอกติดไว้ก่อน
พี่เอาเงินไปดีกว่าพี่เป็นคนจัดการดีกว่าวันนี้
ลงทั้งหมดกี่อันนะ
2,000
แล้วทำไมถึงค้ามาแล้วคือมันยังไงมัน trade ยังไงอะรู้บอกมัน trade ง่าย
มัน craft ทีละ100อะถ้า trade ก็
น้ำเปล่า
trade ทีเดียวเลยไง
658ลุงเลขเปล่าอะไรลุง อ๋อครับทีละ100เหรอ
705ครับ
มานี่ได้ไหม
ที่เด็กข้าว
เขาน่าจะเล่นในงานร้านอยู่
ส่งหลักฐานให้ลุงเลยไหม
มัดจำ
ไปส่งเขาที่งาน
ของครบรับที่เหลือ มัดจำ
ครบมารับที่เหลือ
ไม่ก็มัดจำก่อนไงของครบรับที่เหลือรับส่วนที่เหลือ
ไม่ได้ มันไม่ได้ของผมคนเดียวมันของน้องทำหมดเลย
มันเราจะ trade ยังไงจะ trade ยังไงเดี๋ยวบอกก่อน trade ยังไง
ก็ trade เป็นเหล็กกับไอ้นี่ไงกับเงินแดงไง
เหล็กกับเงินแดง
ใช่
เหล็กกับเงินแดงเหรอ
ใช่
งั้นไป trade ที่เดิมได้ไหม
ตังค์อะ
ให้ก๊อตจ่ายที่เหลือ เดี๋ยวจ่ายให้ลุงเนี่ยแสดงว่ามันมีของส่วนลุงถูกไหมงั้นยืมเงินส่วนลุงได้ไหม
เอาผมมา100 เดียว
100M
ที่เหลือของน้องหมดเลย
ขอยืมเงินส่วนของลุงได้ไหม
ผม
ยืมเงินส่วนลุงได้ไหมให้โทเค็นเอาไหมเอาโทเค็นปะ
โทเค็นอะไรอะ
โทเค็นที่มันจะแลกวันพุธเนี่ยเอาปะในอ่านเขาอัปเดตมา
อย่างกำเลยอะ
เอาไหมเอาไหมให้เอาไหม แลกเงิน
มันจะมีคนแลกมาเถอะอะ
เอาไหมอะ เอาเปล่า
ฟรีได้นะ
ก้อนที่ไหนก้อนมาจ่ายลุงที่เหลือหน่อยดิ
เท่าไหร่พี่ทั้งหมดอีก15 ล้านเหรอ
อีก15แลกได้ไหมลุงแลกได้ไหม
อะไรอ่ะ
เฮ้ยมึงเคลียร์2อันนี้คือหมดเลยปะเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วแค่นั้น
ครับ
รับมาไม่เยอะรับนิดเดียว เซ็งว่ะ เหี้ยเจมบอลไก่
เอาของให้ใครอ่ะ
วันนี้มันควรจะเป็นวันดีๆนะทำไมมีแต่เรื่องแย่ๆวะ
เด้อไหนเด้อ
หนูเล่นร้าน
มันก็ไม่แย่เสมอไปหรอกเพื่อน
มันแย่เสมอไป
ก็ได้ครับแป๊บนึงนะผมซ่อมรถอยู่
มันแย่เสมอมาตลอด
ทุกอย่าง
ไปตู้ล่างก็ได้ครับ
ได้ครับลุงได้เดี๋ยวผมตามไป
ไปเบ
ครับเม็ดละ250,000 5 เม็ด
เม็ดละ200,000ไอ้สัตว์
นาโนครับ
มึงก็ไปขายมึงขายใครมึงจะบ้าไป200,000
ขายเยอะไง
โอ้เฮียเอ้ย
ถูกจัง250,000เอาเลย
วันนี้เป็นวันแย่ๆว่ะพี่ว่าเรา ไปดีกว่าว่ะ
เราดูเงินออก
ไม่อยากใช้ชีวิตอยู่ในเมืองแล้ววันนี้
มึงมีกี่อันเอาไปเบียร์
5 เม็ดครับพี่เทน
5 เม็ด
สมทบทุนน้องสมทบทุนน้องเหรอ
อันละเท่าไหร่นะ
200,000ครับ
200,000เลยเหรอ
พี่ดำเดี๋ยวพี่ดำพี่บังเดี๋ยวไปเทรดของผมหน่อยนะพี่
พี่ดำสองโตนะพี่
200,000จริงอ่ะ
ตู้ล่างพี่เดี๋ยวไปด้วยกันนี่ซ่อมรถอยู่กัน
เออเล่นเกมอื่นดีกว่าวะดู
ร้อยค่ะช่างกระเป๋า980ค่ะ
มีข้าวขายปะ
ว่า ไม่มี
พี่ดำพี่ก๊อตสวัสดีครับ
แล้วที่กูสั่งมา300ไปไหนแล้ววะเพื่อน
มีคนเอาไปแล้ว
ทำอะไรเนี่ยพี่
เด็ดของก่อนนะมา
ของ
ไม่ ติดข้าวจานละ800แล้วนะ
ขอบคุณครับ
เอ้ย
หนุ่มไปหยิบมา
พี่มาเทของหน่อยพี่
คือเราเป็นแคนเซิลเหรอวะ
ไข้ขึ้นเลยวะ
แคนพี่แคนกินก่อนพี่กินก่อน
ได้ก่อน พี่ไข้ขึ้นวะ
เป็นไรพี่ไข้ขึ้นเรื่องอะไร
มันยังไม่สบาย
เอาอีกแล้วเหรอ
เออ จริง แลนไงพี่ถึงไหนแล้วแลน closed beta วันที่12ครับ open beta วันที่15กดดูหน้าเว็บไซต์ได้เครื่องหมายตกใจแล้วก็แลน เออช่วงนี้ปวดโคตรบ่อยเลยพักผ่อนน้อยภูมิคุ้มกันต่ำ
ตัวพี่ร้อนไหมล่ะตอนเนี้ย
อุ่น
อุ่นๆต้องพักผ่อนพี่
วันนี้วันที่10เจอลูกี้วันที่13
โตตายวายมาขึ้นนาโน
เรามีไวเบกี่เม็ดอะ
ในตู้ผมถ้าจำไม่ผิด45พี่ โหลวาย
ที่ให้ไปมันนี่หมดเกลี้ยงนะ
ไอ้วายของมึงพร้อมขึ้นนาโนใช่ปะ
นี่นะเดอร์บอกว่าจะเก็บเงินแก๊งไอ้นี่เครื่องอะนะ
เออ
ฟอร์มาจีขนาดนี้ใช่ปะเราสามคนมันไม่ควรต้องจ่ายเงินแก๊งเว้ย
มากดเงินมาขึ้นนี่หน่อยนาโนที่ตู้ล่างหน่อย
คำสั่งเด็ดขาดต่อไปนี้
พี่อยู่ตู้ล่างซ้าย
พี่ไอ้บางไอ้ก๊อตห้ามจ่ายเงินแก๊ง
พี่อย่ามาพูดกันดิ
อะไรอ่ะ
สาวจัดการให้เร็ว อย่า
พี่พูดเล่นพี่พูดเล่น
ผมเอาปืนไปขู่มันแล้วให้มันติ๊กให้ไม่ต้องห่วงเรื่องเนี้ย
เฮียแม่งแก๊งได้ติดกูได้200-300 ล้านแล้วเนี่ย ไวเบ100 เมตรครั้งที่แล้วเงินนี่ไม่รู้กี่สิบล้านเศษวัดเจมหมดตู้
กระเป๋า
9
804ครับลุงชายชัก
ขอบคุณครับ
สีอะไร
พูดอะไรอีกแล้วฮัลโหล อยากโดนอวยพรเหรอวันเกิด
ไม่ได้ค้ามาแล้วเหรอครับ
มันเทรดอย่างนี้มันง่ายกว่าถ้าค้ามันใส่
หัวใจพี่สีอะไร
ลองตีสนับดู
กูไม่มีหัวใจแล้วตอนเนี้ย
เอาเลยเหรอป้าจะเอาเลยเหรอ6 หรือ 7นะชุด6 หรือ 7 เลยหกอ่ะ
โอ้ขอโทษครับ
เอ้ยคุณรู้ว่าโจรสัตว์
ปั๊มเพนปั๊มเพนวัยรุ่นปั๊มเพน
เกือบแล้วไง
หมดแล้วครับ
sorry ครับ sorry ไม่ตั้งใจ
โอเคครับ
ครับ
10 38 8 48
ขอเอดีแดงหน่อยครับพี่ท่านพี่ทั้งสอง
พี่มี359
แบ่งมาเลยพี่แล้วก็เก็บไว้ใช้ส่วนตัว
แบนโทรมา ว่าไง
ไอ้ดิวอ่ะนายกดิวอ่ะมีนายกดิวมี
อะไรนายกดิวมีอะไรเออ
พี่ได้กี่โทเค็นอ่ะ
10,000โทเค็น มึงได้เท่าไหร่
เอ๊ะเฮีย
มึงได้เท่าไหร่
ผมคนละ พี่เฉิน1,000ผม300พี่10,000ใช่ปะเนี่ย
พี่อ้าวก็พี่10,000พี่บดไป30,000ตัวไง
10,000พี่เฉิน
ไอเฉินได้เท่าไหร่นะ ไอเฉินได้เท่าไหร่นะ
พี่เฉินมี1,000พี่มี10,000
ใช่เหรอไอเฉิน1,000
เออพี่10,000เลยเหรอโคตรเยอะ
มึงอย่าดีใจมึงอย่าว้ามึงเห็น skin ยัง
ตามนะ
ก็มันก็เฟี้ยวอยู่
เฟี้ยวเฮียอะไรอ่ะแค่นี้ไอสัตว์
ใช่ครับ
พี่มีบอร์ดส้มไหมอะครับพี่
มีเป่าเลยนะ
กระเป๋า391ครับ
พี่ยกซื้อเพจเพิ่มปะ
ไม่ต้องพี่ไม่ต้องพี่กระเป๋าอะไร
ครับ
804ครับเอาที่อย่างก็ได้พี่เอาไอเดีย
200
เอแดงเอาเท่าไหร่
พี่เหลือในตู้
แบ่งมาเลยครับพี่
159
พี่แบ่งไว้เก็บไว้เล่นส่วนตัวด้วย
พี่เหลือ159เกาะไหมเกาะพี่มี 4,200 ตัว
เกาะยังพี่ฉุกเฉินเดี๋ยวเรียกครับ
กระสุนมี 2,000 นิด
พี่ดำได้แล้วครับ ฮัลโหล
พี่เลข658
กระเป๋าแล้วก็
กระเป๋า804ครับพี่
มีเยอะสุด มีไว้ดอยหรือเปล่า skin อะ ข้อดีคือมีเยอะสุดข้อเสียคือมีทำไมนั่นน่ะสิ มันว้าวตรงไหนเนี่ยกูถาม
พี่ยังมีเหรียญ private อยู่ใช่ป่ะพี่ดำ
มีอยู่ เนี่ย คืออะไรโพสแล้วเด่นเหรอหรืออะไร
private เหลือกี่เม็ดอะ
ในตู้เหลือ8
ผมขึ้นนาโนได้แล้วนะครับพี่ตอนนี้
ในตู้พี่เหลือแค่8ล่าสุดพี่ให้ก๊อตไปละ100
เอเหรอ พี่มี54 เม็ด
ไอโจมาขึ้นนาโนดิ
ฟอร์มาจีไว้
ขอไวเบหน่อยพี่ พี่ขอไวเบ5 เม็ดพี่
มึงอย่าหวังจะได้คืนเลยบางเชื่อกูเพราะว่าสุดท้ายแล้ววันหนึ่งแก๊งขาดเราก็ต้องให้อยู่ดี
804
เราหัวใจสีดำอยู่แล้วเพื่อน
ไม่ได้เพื่อนมันต้องมีคืนเพื่อนคืนที่หน่อยกูไม่เอาเต็มแต่ว่าคืน
คือกูไม่เคยได้คืนเลยเนี่ย
พี่ได้ไหม
เรียกกันนะ
ใช่804พี่
เดี๋ยวพี่เรียกของก่อน
พี่บังขอยืมไวเบลหน่อยครับพี่21 804ครับ
กดตังค์ไปเลย
เปล่าเลย กดมาเลยกดมาพร้อมเลย
673ครับ
คุณจะไม่เอาคืนก็ต่อเมื่อพวกเฮี้ยเป็นระบบไอ้ดำมันทำให้กูได้ปะล่ะ
โอ้โหวันนั้นเนี่ยมึงวันที่มึงไม่อยู่อ่ะวันที่พวกกูประชุม40คนอ่ะกูประชุมปิดเสียงกัน2ชั่วโมงเลยเว้ยเกือบ2ชั่วโมง2ชั่วโมงอ่ะ วางแบบ set point set ทีมเซตกลุ่มเซตหน้าที่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมีภาพอยู่
แต่เมื่อวานกูเล่นไอ้ดับไอ้ ชื่อนะไอ้เอไว้อะ
ไอ้ไว้มันมาทีหลังไม่รู้
ไม่ มัน
มาได้เลยพี่ครับ
กูว่า
เนี่ยเขาจะมาตีแบกแดงเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กูว่าไว้มันนี่นะ
นักรบปลอมเหรอ
มันถือวอได้อะ
อ๋อกลัวมันเข้าวอลแทนอยู่แล้ว
เสียงมันชัดเจนดีอะ
พี่ก๊อต แกเอากล่องดำไหมครับ
สวัสดีครับ
ไม่เอาครับ
ว่าผมจะซื้อ200ชุดไงถ้า300มันถูกกว่า
โอ้อะไรพี่
หมายถึงแก๊งซื้อเพิ่มเหรอ
ใช่
ต้องเพิ่มเท่าไหร่ต้องเพิ่มเท่าไหร่
100ครับพี่100กล่อง ผมจะ
ซื้อติดไว้ก็ได้ติดซื้อติดไว้ได้แป๊บนึงนะ
โอเคครับ
จะถามไอ้เชี่ยเฉินก่อน
เอาอะไรไหม
ไอ้น็อตไม่เอาแล้ว
เฮ้ยไอ้ดำเอายาวิ่งมาให้กูเลยดิไม่ให้กูเลย
เออ
939
ตัวว่าง
14 โล
ว่างเท่าไหร่นะ
14 โล เดี๋ยวเก็บของก่อน
อันหนึ่งโทรศัพท์มา ว่าไงลง เหรอลง
โหล
ว่าไงว่าไง
มันมีคนมาขึ้นเงินล้านหนึ่งของคุณดำอันนี้คือยังไงอ่ะ
อ๋อนี่เดี๋ยวให้เขาชื่ออะไรบาร์นี่ปะ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวให้บอกให้มาเอาที่ผม
อ๋อโอเคงั้นไปเอาที่คุณดำใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคครับ
ไอ้หลุยไอ้ปุ้งในถุง
ไอ้บายได้ยัง
ได้แล้ว
ได้แล้ว
โอเค
ได้แล้วครับ
สวย
ผม350ได้6 7 70ถุงครับ70ถุงครับ
ไปแจ้งด้วยนะว่ามีนาโนแล้วพี่วาย
ได้ครับ
มึงก็บอกได้เลย
ได้ครับ
247
จะอัปเดตรายชื่อ
ของตัวพี่ยังเอาไป
ไอ้บางเก็บยัง
ขอบคุณครับ
ไอ้บางเก็บยังของ
หรือตีอะไรตีเบเบ้เหรอ
ตีเบขายอีกนิดนึงจะได้นาโนละ
มีเพชรปะ
ไม่เพชรผมตีเบดิ
ต้น
เหลือ50
ไม่ได้
เลขอะไรนะ
939 นะ
น้ำหนักเต็มวะ
พี่มีเงินในขายไหม14,000
เงินแดงเหรอ
ใช่ใช่14,000 14,000
พี่มีกี่ขวดอ่ะพี่ดำ
มี2,500ตอนนี้
กระเป๋า247
เอาแล้วนะ
กระเป๋า247ครับ14,000
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
270
อีกทีอีกทีนึงอีกทีนึง
เอาไปเลยไม่เป็นไร
ขอบคุณครับ
พี่แบ่งให้ผมหน่อยดิสัก500 ขวด
เลข ทีละ50นะ
804
กระสุนเหลืออะไรนะเพื่อน
2,100
หนึ่ง
กระสุนตู้ผม4,000นะ
เลขกันนะ
804พี่804
4